ช่วงนี้นะคะ ก็จะเห็นว่า หน้าฟีดของเจ๊จะแน่นนะคะไปด้วย ภาพนิ่งนะคะคลิปนะคะ เยอะมากเพราะว่า ตัวเจ๊เองนะนอกจากว่า เจ๊จะขายของแล้วนะคะเจ๊ก็จะต้องทำงานรับใช้พระศาสนาด้วยนะคะแล้วก็ช่วงนี้เพิ่มมาอีกหนึ่งวัดก็คือวัดราชบรรทมนะคะ เป็นงานประจำปีที่เจ๊ก็จะต้องประชาสัมพันธ์นะคะสื่อสาร เกี่ยวกับงานของที่บ้านนะคะนั่นคือวัดราชบรรทมนะคะ เข้าใจนะคะว่าบางคนอาจจะงงนะคะว่าทำไมจะต้องโพสต์ รัวๆนะคะ เนื่องจากว่า ถ้าเรารอเวลานะคะ เช้าโพสต์ กลางวันโพสต์ เย็นโพสต์ อันนั้นสำหรับคนที่ เป็นครีเอเตอร์หรือว่าทำงานหน้าเดียวนะคะ แต่ถ้าเจ๊รอเวลา เช้าโพสต์ แล้วก็ไปกลางวัน กลางวันอาจจะมีงานด่วนนะคะที่จะต้องโพสต์เร่งด่วนก็เป็นได้เพราะฉะนั้น แม่ค้าจะรอไม่ได้นะคะ มีโอกาสก็ต้องโพสต์เลยนะคะแล้วก็อย่าไปคาดหวังนะคะว่าจะมีคนดูคลิปเราไหม ขออย่างเดียวนะคะติดแฮชแท็กให้ตรงกับ กลุ่มเป้าหมายนะคะ โดยเฉพาะเจ๊ทำงานพระศาสนานะคะเจ๊ก็จะต้องติดแฮชแท็กให้ตรงเนื่องจากว่าเป็นกลุ่มเป้าหมาย ที่เป็นกลุ่มของคน จำกัดนะคะจำกัด ก็คือเป็นงานพระศาสนานะคะเพราะฉะนั้น สำคัญเหลือเกินค่ะการติดแฮชแท็ก คลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะคะถ้าเกิดว่ามีใครรำคาญนะคะ อันนี้คือเป็นเหตุปัจจัยของ ช่องนี้จริงๆนะคะขอบพระคุณทุกการรับชมค่ะ
ดังคนไร้สิ้นความหวัง คุยบรรเลงเจ้ารักเพลงที่บาง คอยเอ้ยอย่า หนุ่มเดินบางสุพรรณหลงคอย